สวย <laughs> สวัสดีครับนอนดึกกันจังเลย โอ้โหคนนอนดึกเพียบเลยอะต้อง630คนอะ ทำอะไรกันอยู่ครับ มัดจุกไม่ได้มัดจุกครับติดกิฟครับ ไม่พอดีผมยาวช่วงเนี้ย ถ้าเกิดไม่ได้ทำผมแล้วผมมัน แทงตามันแยงตา สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่เวลานี้ยังไม่นอน บ๊ายบาย Good night ครับ นอนดึกครับนอนไม่ค่อยหลับช่วงนี้เหมือนคนแก่เลยอะ นอนหลับยาก สงสัยต้องมีคนนอน <laughs> สงสัยต้องมีคนแบบ นวดให้ 你好你好这么晚为什么还没睡觉啊แต่แคงดูพี่ไหม ครับผม วันนี้พี่ไมค์ขออนุญาตไลฟ์สดแบบไลน์นี้นะครับคิดถึงนะครับทุกคนไม่ได้ไลฟ์สด คือไม่ได้คุยกับทุกคนนานมากเลยอ่ะ สวัสดีครับผมสงกรานต์นะครับสงกรานต์ธนากุลนะครับ <laughs> หนูจะเล่านิทานโอเคโอเค เมื่อกี้ใครนะบอกจะเล่านิทานให้พี่ไมค์ฟัง เต้ป๊อป โอเค โอเคเล่านิทานให้พี่ไมค์ฟังหน่อยพี่ไมค์นอนไม่หลับ พี่ไมค์เป็นคนหลับยากมากเลย นอนหลับยากมากๆนะครับอยากมีคนเล่านิทานให้ฟัง ก่อนนอนทุกคืนเลย ขอสักเรื่องหน่อย พรุ่งนี้วันจันทร์ทำไมนอนดึกกันจังเลยครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย พี่ไม่จะนอนนะพี่ไม่ร้องเพลงให้ฟังได้ไงเราต้องร้องให้พี่ไม่ฟังสิ พี่ไม่นอนดึกมากเลยค่ะ บุ๋มบิ๋มก็นอนดึกนะครับ บุ๋มบิ๋มทำงานไม่ใช่เหรอครับพรุ่งนี้พี่ไม่ว่างนะ พรุ่งนี้พี่ไม่มีงานสาย นานอะไรเนี่ย โอ้ย อ่านข้างๆนี่มันก็อ่านยากเหมือนกัน <laughs> ไม่นอนแล้วค่ะ นอนนอน พรุ่งนี้ใครมีงานก็นอนนะครับ พี่ไม้มาไลฟ์เล่นๆไปกันแหละ คิดถึงทุกคนไม่มีอะไรหรอก什么？你在说什么？哦，有人告诉过你，因为是对的，所以你美丽而美好吗？嗯，美就美。美女，美女，这么晚为什么还没有睡觉啊？พี่ไม้เรียกชื่อ โอเค แอม ทำไมแอมยังไม่นอนคะ It's too late. นอนไม่หลับ Oh goodness. นอนไม่หลับครับ我睡不着ใครก็ได้เล่านิทานให้ฟังหน่อย ขอสักเรื่องหนึ่ง นั่งอ่านคอมเมนต์